GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดหัวมาเป็นรูปฟุคุดะอย่างนี้ก็ต้องเป็นคลิปฟุคุดะอย่างแน่นอนครับผมใช่เลยครับผมวันนี้จะพาไปดูฟอร์มของฟุคุดะร่าง Advance นั่นเองครับผมโอ้โหร่างแรกก็โหดพออยู่แล้วนะครับผมปกติร่างแรกเนี่ยฟุคุดะเป็นตัวทำแต้มที่โหดมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มจากวงนอก แล้วก็วงในแถมยังมี skill หลอกอีกหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวครับผมผมหยิบมาใช้บ่อยมากๆ ถึงแม้มันจะด้อยในเรื่องของการป้องกันเป็นเล็กน้อยแต่มันก็ทดแทนมาด้วย เกมบุกที่โหดสุดๆไปเลยครับผมร่างแรกก็โหดอยู่แล้วนะครับผมร่าง Advance จะโหดขึ้นอีกขนาดไหนครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับผมก่อนจะไปดูการแข่งขันของฟุคุดะร่าง Advance ครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันได้เลยครับผมทีมของฟุกุดะก็จะมีฟุกุดะร่าง Advance มีโอซุมิจุนแล้วก็ฮาเซกาวะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีลุคคาวะร่าง2ครับผมมีสกุระงิร่างหัวเกียร์แล้วก็จินนั่นเองครับผมมาดูการแข่งขันได้เลยว่าฟุกุดะจะทำแต้มได้โหดมากกว่าร่างแรกมากแค่ไหนครับผมแล้วจะมี skill อะไรที่มันแตกต่างมากกว่าเดิมครับผมรอชมกันได้เลยครับผมโอ้โหแข่งกันที่สนามไคนันแน่นอนครับผมสวยงามอย่างนี้นะไปดูการจัมบอลกันก่อนครับผมระหว่างโอซุมิจุนแล้วก็ซากุระงิล่างหัวกินใครจะได้บอลไปครับผม จำไปแล้วโอ้โหเป็นซากุระงิได้บอลส่งให้ลูกว่าคืนมาที่จินครับผมมาที่ลูกว่าอีกรอบสเต็ปด้านขวาซ้ายขวาแล้วก็หลอกชูดให้ลูกว่าอีกทีนึงแล้วก็ ดังเข้าไปเลยครับผมอุซุมิจุนบล็อกไม่ทันจริงๆนะจังหวะนี้นะฮะมาดูกันต่อครับผมจุนส่งให้ฮาเซกวะคืนมาที่ฟุกุดะทำไงหลอกแล้วสักจังหวะโดนดักอยู่แล้วครับผมลูกว่าตกไปครับผมแต่ฮาเซกวะยังไปเอาบอลไม่ได้ก็ส่งให้ฟุกุดะชูดครับผมไม่ลงครับผมโอ้โห ลูกว่า rebound ได้ส่งให้จินออกข้างนอกชุด3แต้มโอ้โหยังไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ส่งให้ไงฮาเซกาวะออกด้านนอกให้ ฟุกุดะชูดเลยครับผมโดนบล็อกอยู่ดีครับผมส่งให้ฟุกุดะอีกรอบแล้วก็ layup 2จังหวะครับผมโอ้โหโดดกันก่อนไปหมดเลยครับผมนำไปก่อนครับผม2-0นะครับผม ตัวฟุกุดะนี่มันจะเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องทำแต้มตามเงื่อนไขของ skill passive ที่มันกำหนดไว้นะมันถึงจะเก่งขึ้นมี passive ของ skill เพิ่มเข้ามานะครับผมจังหวะเมื่อกี้ครับผมเขาชุดเข้าไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห ฟุกุดะกับได้บอลครับผมแล้วก็หมุนตัวแล้วก็ dunk ไปเลยครับผม4-4แล้วครับผม ดูกันต่อจินส่งให้ใครลูกเขาว่าแล้วก็หลอกโอ้ยก๊อปท่าของฟุกุดะแหละครับผมเมื่อกี้ครับผมแล้วก็ได้บอลฟุกุดะชูด dip อีกแล้วครับผมโอ้โหเป็นท่าหนึ่งที่หลีกเลี่ยงการบล็อกได้ดีนะ dip shoot ครับผมนำไปก่อน6-4นะฮะดูกันต่อจังหวะนี้ขวาซ้ายแล้วก็หลอกให้จินครับผม step ไปด้านขวาโดนบล็อกสิครับผมจ้องอยู่แล้วฮาเซกาวะนะครับผมส่งให้ฟุกุดะทำไงฟุกุดะดูเชิงก่อนส่งให้ฮาเซกาวะคืนมาที่ฟุกุดะอีกรอบหนึ่งฟุกุดะคืนมาที่โอซุมิจุนหลอกให้ฟุกุดะทำไงครับผมฟุกุดะดูเชิงดูเชิงแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งหลอกสองครั้งแล้วก็ชูดเลยครับผมไม่ลงครับผมโอ้ยสกุล rebound ได้ส่งให้จินออกด้านนอกครับผมคืนมาที่ลูกว่า step แล้วก็หลอกให้สกุลงิทำไงคืนมาที่จินมาที่ลูกว่า step ไปด้านซ้ายหลอกให้จินอีกรอบหนึ่งจินชูดไกลครับผมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห7-6ไปแล้วนะครับผม อย่างแรกต้องเร่งทำแต้มนะตัวฟุกุดะนะจังหวะนี้หมุนเร็วแล้วก็ layup ลงไปเลยครับผมอุ้ยทำไปแล้ว8แต้มนะครับอันนี้คือนรกของทีมเยือนแล้วครับผมฟุกุดะได้ passive นะครับมาดูว่ามี skill อะไรแตกต่างไปจากเดิมไหมครับผมดูกันต่อจังหวะนี้ส่งให้ลูกว่าชุดเบาๆครับผมเรียบร้อยลงไปนำไปแล้ว9-8ครับผม มาดูกันได้เลยครับผมจังหวะนี้ฮาเซกาวะส่งให้ ไงฟุกุดะคืนมาที่ จูนแล้วก็เปิด ulti ฟุกุดะเรียบร้อยโอ้โห แต้มเท่าไหร่แล้วครับผม10มานำแล้วครับผม10-9ครับผม ดูกันต่อจิน ส่งให้ลูกว่าชุดเบาๆเลยครับผมเด้งลงอยู่ครับผมพลิกกลับมานำไปแล้ว 11-10 นะครับผมฟุกุดะได้ถือบอลส่งให้ฮาเซฮาเซคืนมาที่ฟุกุดะคืนมาที่จูนอีกรอบหนึ่งจินหลอกให้ฟุกุดะโอ้โห รับบอล alley-oop dunk เลยครับผมนี่เป็นท่าใหม่ของตัว Advanced นะฮะฟุกุดะ Advanced นะครับผมจังหวะนี้จินใช้ ulti เรียบร้อยโอ้โหกำลังจะชมท่าใหม่ของฟุกุดะเลยครับผม 14-12โอ้โหเป็นท่าที่แบบ สุดจริงๆจังหวะนี้ พลิกตัวหมุนตัวแล้วก็ layup ไก่เข้าไปครับผมโอ้โหไม่ต้องพึ่ง ulti อีกแล้วนะรับบอล dunk เนี่ยถ้าธรรมดาก็ทำได้แล้วนะฟุกุดะร่าง Advanced นะครับผมจังหวะนี้ส่งมาให้จินคืนมาที่ลูกว่าอีกทีนึงลูกว่าให้จินครับผมจินดูจังหวะเลี้ยงๆดับๆมองๆโดนตัดบอลสิครับผมฟุกุดะไปเอาบอลได้ส่งให้ฮาเซกาวะอีกทีนึงมาที่ฟุกุดะมาที่จุนครับผมจุนหลอกให้ฟุกุดะหลอกหนึ่งจังหวะให้ฮาเซมาที่ dunk อีกแล้วโอ้โหรับบอล dunk กลางอากาศ alley-oop ไปเลยครับผมโอ้โห สุดจริงๆท่านี้นะครับผมดูกันต่อลูกว่าทำไมครับผมลูกว่าดูจังหวะหลอกให้จินชูดไกลเลยครับผมโดนรบกวนเบี้ยวไม่ลงนะครับผมมุจุน rebound ได้ครับผมส่งให้ฮาเซียออกข้างนอกส่งให้ไงฟุกุดะแลบ2จังหวะครับผมโอ้โห18-14ไปแล้วครับผม เหมือนจะเป็นท่าใหม่ของร่าง Advance นะเพราะว่าบอลลอยสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะจังหวะนี้หลอกให้จินครับผม step ไปด้านขวาแล้วก็โดนบล็อกไปสิครับผมจ้องอยู่แล้วฮาเซนะครับผมฮาเซส่งให้โอซุมิจุนหลอกให้ฮาเซอีกรอบหนึ่งมาที่ไงครับผมหลอก layup เรียบร้อย 20-14 แล้วครับผมโอ้โห อย่าให้ฟุกุดะทำแต้มตามเงื่อนไขของ passive กำหนดนะครับผมจะโหดขึ้นมากเลยจังหวะนี้ เจอลูกว่า layup สูงเข้าไปครับผม ตามมาแล้ว16-20ครับผมมาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้ฟุกุดะทำไงหลอก layup 2จังหวะอีกแล้วโอ้โหยังไม่หลับไม่จำครับผม ห่างไปเลย22-16นะครับผมมาดูกันต่อครับผมจีนส่งให้ลูกว่า step ไปด้านขวาซ้ายแล้วก็หลอกชูดลงไหมลงไหมลงครับผม18-22ตามมาติดๆแล้วนะฮะดูกันต่อฟุกุดะได้ถือบอลครับผมยังไงส่งให้ฮาเซฮาเซคืนมาที่ฟุกุดะให้ฮาเซอีกรอบหนึ่งให้ฟุกุดะ step dip shoot ครับผมลงไหมไม่ลงโอซุมิจุนเลียง rebound ได้ส่งให้ไงฟุกุดะ dip shoot อีกหนึ่งรอบเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้นะครับผม24เท่าไหร่ละ18แล้วครับผมโอ้โหบุกอยู่คนเดียวแล้วครับฟุกุดะของเราครับจังหวะนี้ลูกว่าทำไงลูกว่าหลอกให้จินจินทำไงครับผมชูดเลยโดนบล็อกไปใน ulti ของฮาเซครับผมปิวเลยครับจังหวะนี้ dunk อีกแล้วครับผมโอ้โห26-18ไปแล้วครับผมโอ้โห8แต้มในพริบตาครับผมมาจากการทำแต้มของฟุกุดะล้วนๆเลยครับผมจังหวะนี้ ก๊อปปี้ท่าฟุกุดะแต่ไม่ลงครับผมส่งให้ นึกว่าจะชูดรบกวนอยู่แต่ก็ยังลงฮะตามมาแล้ว20-26ครับผมโอ้โหเกมมันจริงๆดูกันต่อหมุนตัวแล้วก็ layup 2จังหวะโอ้โหบล็อกไม่ทันอีกแล้วนะครับผมลูกว่าของเรานะฮะเป็น 28-20 เหลือเวลา40 วินาทีชูด3แต้มเลยครับผมโอ้โห คงจะรำคาญลูกว่าครับผมไงได้บอลโดนบล็อกไปสิครับผมแล้วก็วิ่งไปเอาบอลครับผมโอ้โหวิ่งไวมากๆฮาเซกาวะครับผมจูนหลอกให้ฟุกุดะฟุกุดะทำไงส่งให้ฮาเซคืนมาที่จูนหลอกให้ฟุกุดะฟุกุดะทำไงครับผมฟุกุดะส่งให้จูนจูนส่งให้ ทำ ulti สิครับผมรออยู่แล้วฮะโอ้โหกระโดดฟ้ามืดอย่างนี้ครับผมไม่ใช่ขอพรจากดราก้อนบอลนะฮะเป็นท่าไม่ตายของ ulti ดังไอเกม Slam Dunk นะครับผมจังหวะนี้จิน ulti ไปครับผม โอ้ยเหลืออีกยัง7แต้มคงไม่เกินคาดอะไรนะครับผมดูกันต่อครับผม ulti เก็บอีกแล้วครับผมหลอกให้ฟุกุดะขอพรจากดราก้อนบอลอีกแล้วไม่ใช่ครับผม <laughs> ใช้ ulti ครับผมฟ้ามืดนะฮะดูกันต่อครับผม15วิสุดท้ายคงไม่มีปัญหาแล้วแล้วก็โดนบล็อกไปสิครับผมโอ้โหส่งให้จินจินทำไง step ไปด้านซ้ายโดนบล็อกไปอีกหนึ่งรอบไม่หลับไม่จำฟุกุดะได้บอลครับผมส่งให้จุนจุนหลอกให้ฟุกุดะ dunk ปิดท้ายจะหล่อสักหน่อยไม่ไหวครับโดนบล็อกไปเต็มมือเลยครับผมโอ้โหเกมนี้ เรียบร้อยเราไปสรุป rate กันท้ายเกมสักครู่นะครับผมโอเคครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม rate คะแนนตอนนี้ครับผม MVP ต้องเป็นของฟุกุดะอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับผมเล่นล่อคนเดียวไปตั้ง 32 คะแนนทำแต้มอยู่คนเดียวในทีมก็ต้องได้อยู่แล้วครับผมโอ้โห 24.9 เลยทีเดียวครับผมโอ้โหดู step การเล่นแล้ว โหดขึ้นมากจริงๆนะครับผมฟุกุดะของเรานะครับผมโอ้โหมีท่าอันนั้นด้วยครับผมท่ารับบอล dunk ครับผมรับบอล alley-oop กลางอากาศแล้วก็ dunk ลงไปเหมือน ulti เลยครับแต่ไม่ใช่ท่า ulti นะโอ้โหร่างแรกก็โหดพออยู่แล้วร่าง2นี่ยังโหดขึ้นกว่าเดิมครับผมไปลองดูนะครับผมคลิปที่ผมเคยทำมาแล้วกับการรีวิวฟุกุดะร่าง Advance นะมันมีท่ารับบอลแล้วก็ทำแต้มได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผมมีท่าหลอกชูดด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงละผม main ฟุกุดะอยู่แล้วครับผมต้องจัดอย่างแน่นอนครับผมใครเล่นตัวฟุกุดะไม่รอช้ารีบเตรียมเพชรเตรียมคูปองไว้เลยครับผมโอเคครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ